ก็กลับมาพบกับผมนะครับกับติวออนไลน์ by อาจารย์ลิงนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ยังไม่มีเอกสารที่จะใช้ติวนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.facebook.com นะครับ /ครูเล้งนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการตะลุยแนวข้อสอบเข้าม.1 นะครับ ก็สำหรับน้องๆหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวจะสอบเข้าม.1 โรงเรียนรัฐบาล ชื่อดังโรงเรียนสาธิตหรือ โรงเรียนต่างๆนะครับ ก็สามารถทำไปฝึกฝนไปพร้อมกับครูได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ เราเริ่มต้นด้วยตะลุยแนวข้อสอบเข้าม.1 ชุดที่1นะครับ เริ่มต้นที่โจทย์ข้อนี้นะครับ บางคนอ่านแล้วบอกว่าโอ้ครูโจทย์แบบนี้ง่ายจะตาย ยังไงหนูก็ทำได้ เราลองมาดูนะครับ ถ้าสมมติเราเจอโจทย์แนวนี้ โจทย์ข้อนี้ เราบอกว่า ครูก็หาก่อน ครูลองเริ่มหา A กับหา B ไปเลยสมมติลองดูนะครับ เราเริ่มจากการหา A เราก็เริ่มดู A 2กำลัง1 2 ถูกไหมครับ2กำลัง2 4 2กำลัง3 8 2กำลัง4 16 2กำลัง5 32 2กำลัง6 64 2กำลัง7 128 ถูกไหมครับ แล้วเราก็บวกกันดู10 ถูกไหมครับ อันนี้20 160 ถูกไหมครับ แล้วก็64รวมกัน ก็เป็น254ถูกไหม ถูกไหมครับ ทีนี้ได้ตัว A ละทีนี้ก็บอกอ้าวก็หาครูก็หาตัว B ต่อไปเลย2กำลัง3 8 2กำลัง4 16 2กำลัง5 32 2กำลัง6 64 2กำลัง7 128 2กำลัง8 256ถูกไหมครับครูก็บวกกันเลย40 60ตัวนี้บวกกัน300โทษทีครับ อันนี้80อันนี้ 284 รวมกัน 504 อ่ะจากนั้นโจทย์ถาม b ลบ a นี่ก็บอก b ลบ a ก็504ลบ254ได้คำตอบเป็น250ถูกไหมครับนี่ได้คำตอบแล้ว250ไม่เห็นยากเลยครู โอเคทีนี้เนี่ยลองนึกนะครับถ้า1ข้อเนี่ยมีเวลาประมาณ 2-3 นาทีแล้วนักเรียนมาบวกมาลบแบบนี้ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถูกไหมครับอ่ะลองดูถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเป็นครู ครูบอกไม่เอาอะ แบบนี้ครูไม่ทำหรอก ลองมาดูวิธีนี้ดูนะครับ ในเมื่อโจทย์อยากรู้อะไรครับเนี่ยลองดูโจทย์สิโจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ b ลบ a ถูกไหมครับ อ่ะครูก็เขียนก่อน b คืออะไร2กำลัง3 2กำลัง4 2กำลัง5 2กำลัง6 2กำลัง7 2กำลัง8ถูกไหมครับ อ่ะแล้ว a ล่ะ2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3 2กำลัง4 2กำลัง5 2กำลัง6และ2กำลัง7ถูกไหมครับ อ่ะในเมื่อโจทย์อยากรู้ b ลบ a ใช่ไหมครูก็ลบเลยอ่ะนี่ไง b ลบ a ครูลบเลยครับ อ่ะลบแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ไง หมดถูกไหมครับ ลบ ลบกันลบกันลบกัน สุดท้ายครูเหลืออะไรครับ2กำลัง8ลบด้วยอะไร2กำลัง1และ2กำลัง2ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของครูคือ2กำลัง8 256ลบด้วยอะไรครับ2 2กำลัง2คือ4 256ลบ4ลบ2ก็คือลบ6ถูกไหมครับได้เป็น250ตรงกันไหมครับ ตรงกันกับวิธีแรก เป๊ะเลยเห็นไหมครับ นี่คือวิธีแรกได้250เหมือนกันนะครับแต่นักเรียนใช้เวลานานมาก กับวิธีนี้ นะครับนักเรียนใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับแทบจะมองตาเปล่า นะครับอ่ะต่อมานะครับข้อ1เรียบร้อยนะครับต่อมาเรามาดูที่ข้อ2 โจทย์ข้อ2นะครับเป็นเรื่องของ operation หรือตัวคำสั่งนะครับเป็นตัวดำเนินการ ถ้าเรียนเจอโจทย์ลักษณะแบบตัวดำเนินการแบบนี้เน้นต้องพยายามหาให้ได้ว่า ความสัมพันธ์ของตัวเลขภายใต้เครื่องหมายดอกจันนี้คืออะไรนะครับถ้าเรียนเราสังเกตดู7 4มันได้26นะครับยังไงนะ ครูก็พอจะมองเห็นว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรา7คูณ4แล้วลบ2จะได้26ไหมลองดูนะครับ7ลบ4เท่าไหร่ครับ28ลบ2ได้26ถูกไหมครับ แสดงว่า7ดอกจัน4เท่ากับ26นะครับ ลองดูนะ ต่อมานะครับ8ดอกจัน6โจทย์บอกเท่ากับ46ครูลองใช้วิธีเดิมกับเมื่อกี้ เอา8คูณ6แล้วลบ2 8 6 48ลบ2เหลือ46แสดงว่าครูได้เงื่อนไขแล้วครับว่าถ้ามีตัวหน้า ใส่เครื่องหมายดอกจัน กับ ตัวหลัง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าให้เอาเลขตัวหน้าคูณกับเลขตัวหลัง แล้ว ลบ2ถูกไหมครับแล้วเราดูเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการครับโจทย์อยากรู้อะไรครับโจทย์อยากรู้9ดอกจัน7โอ้ง่ายมากเลยครับทีนี้9คูณ7ลบ2นะครับ9 7เท่าไหร่ครับ63ลบ2ข้อนี้เลยตอบ61นะครับ เรียบร้อยเห็นไหม ง่ายง่ายนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่านักเรียนต้องพยายามไปค้นหาเงื่อนไขให้ได้ว่าเงื่อนไข เหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเคข้อ2เรียบร้อย ต่อไปมาที่ข้อ3นะครับ ข้อ3โจทย์กำหนดว่าผลคูณของ4กำลัง12คูณกับ5ยกกำลัง25เป็นจำนวนที่มีกี่หลัก บางคนบอกเจอข้อนี้ว่าครู อย่าบอกนะว่าหนูต้องเอา4คูณกัน12ครั้งแล้วเอา5คูณกัน25ครั้งโอ้โหนักเรียนไม่ไหวนะครับถ้าเรียนต้องคูณแบบนั้นแย่แน่เลย เราลองมาดูว่าเราจะทำยังไงล่ะถ้าไม่คูณ นะครับ โอเค เรียนต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเจอโจทย์ลักษณะนี้นะครับในลักษณะที่ว่าถามว่าเป็นจำนวนเต็มที่มีกี่หลักแบบนี้เน้นต้องพยายามทำให้มันเกิดเลข0ให้ได้นะครับเน้นจำให้ได้ว่า ตัวที่จะทำให้เกิดเลข0เนี่ย หรือตัวที่จะทำให้เกิดเลข10เนี่ยนะครับก็คือเลข2กับเลข5เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างให้ตัวนี้มันเป็น2กับ5ให้ได้นะครับทีนี้เลข5ของนักเรียนมาพร้อมละ5กำลัง25พร้อมละแต่ตอนนี้เลข4ยังไม่ค่อยพร้อมเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยจะต้องรู้จักทฤษฎีเลขยกกำลังตัวแรกก่อนนะครับถ้ามี a ยกกำลัง m แล้วยกกำลัง n แบบนี้ เนี่ยเอาตัวนี้มาคูณกันนะครับ a กำลัง m คูณ n นะครับเพราะฉะนั้น จากโจทย์ข้อนี้ครูก็เริ่มต้น อย่างนี้ครับ ครูเริ่มเปลี่ยนก่อนครูเปลี่ยนไม่เอาละเลข4ครูเปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง2พอเป็นแบบนี้ตามทฤษฎีด้านบนเห็นไหมครับเอามาทำอะไรกันครับ เอามาคูณถูกไหมเอามาคูณตัวนี้ก็จะได้เป็น2กำลัง24คูณกับ5กำลัง25ถูกไหมครับ ต่อนะ ทีนี้ เรียนดูตัวนี้นะครับ ได้เรียนมี2อยู่24ตัว กับ5อยู่25ตัวครูเห็นว่าตัวนี้มันมี2อยู่24ตัวครูก็เลยดึงเลข5ออกมาสักตัวหนึ่งก่อน ครับ ดึงเลข5ตัวนี้ออกมาตัวนี้ก็จาก25ตัวดึงออกไปตัวหนึ่งก็เหลือ20เลยครับ24 24นะครับนี่ดูตรงนี้ นี่ลองนึกตามนะมี2อยู่24ตัว แล้วก็มี5อยู่24ตัว2กับ5คูณกันเป็น10ถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนก็จะมี10อยู่กี่ตัวครับ24ตัวถูกไหม แล้วก็คูณกับเลข5ตัวนี้ ถูกไหมครับ จากนั้น เรียนก็เขียนให้สวยนิดนึง5คูณ10กำลัง24แปลว่าอะไรครับแปลว่าเลข5เนี่ย เลข5เนี่ย มี0ตามหลังอยู่ กี่ตัวครับ24ตัว ถูกไหมครับ5มี0ตามหลัง24ตัวดังนั้นถ้าเป็นจำนวนนี้ ก็ต้องเป็นจำนวนที่มี กี่หลักครับมี0 24ตัวกับตัวหน้าอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น25อะไรครับหลัก นะครับนี่เป็นแบบนี้ นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้น อย่างที่ครูบอกนะครับจะสร้างให้เกิดเลข0ได้ต้องมีเลข2กับเลข5เห็นไหมครับ4ก็เปลี่ยนเป็น2กำลัง2ก่อนจากนั้นตัวนี้คูณกันเป็น2กำลัง24กับ5กำลัง25แต่ทีนี้มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับตัวนี้มี24ตัวนี้มี25ก็ดึง5ออกมาตัวหนึ่งตัวนี้ก็เหลือ24เพื่อทำให้2กับ5คูณกันเป็น10กำลัง24ตัวนะครับคูณกับเลข5แล้วก็จัดให้สวยงาม5คูณ10กำลัง24ก็แปลว่า5มี0ตามหลังอยู่24ตัวถูกไหมครับ5ตามมี0ตามหลัง24ตัวดังนั้นก็เป็น25หลักนั่นเองนะครับโอเคสำหรับข้อ3 ต่อมาที่ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 โจทย์กำหนดว่านะครับ ถ้านะฮะ x เท่ากับ2กำลัง5คูณ3กำลัง4คูณ5กำลัง7คูณ11และ y เท่ากับ2กำลัง4คูณ3กำลัง6คูณ5กำลัง2คูณ7จงหาคอรนอของ x และ y นะครับ นักเรียนถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะครับถ้าใครไปคูณเอา x ไปคูณมาเอา y ไปคูณมาโอ้โหนักเรียนแย่แน่เลย เน้นกว่าจะทำเสร็จเน้นใช้เวลานานมากนะครับ นี่ลองดูตรงนี้ สมมุติว่า ครูกำหนดโจทย์ขึ้นเองนะครับ ลองดูนะครูบอกว่า ให้ a นะครับเป็น2กำลัง3 3กำลัง2คูณ5แล้วครูก็ให้ b เป็น2กำลัง2คูณ3กำลัง3คูณ7นะครับ ถ้าสมมุติเราลองคิดเลขออกมาเราลองคิดเลขออกมานะครับตัวนี้8คูณ9คูณ5 8 5 40คูณ9 360ถูกไหมครับ ตัวนี้4คูณ27คูณ7ถูกไหม4คูณ7 28คูณกับ27เป็น756โอเคนะครับสมมุติถ้าเราลองหา คอรนอและหรมอเลยนะครับลองดูนะ360กับ756นะ ครูบอกว่าเราลองใช้แม่6ละกัน6 6 36นะครับ6 1 6 6 2 12 6 6 36นะครับ แม่6อีก6 10 6 2 12 6 1 6ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น คอรนอตัวทีฮะหรมอก่อนหรมอก็คือเท่าไหร่ครับ6 6 36นะ แล้วคอรนอล่ะ360คูณ21ก็7560นะ โอเคนะ โอเคครับทีนี้ ถามว่าโอ้โหครูถ้าเกิดเราต้องคูณอย่างนี้แย่แน่เลยนะครับ เราลองมาดูตรงนี้ ลองดูตรงนี้ว่ามันเท่ากันไหมนะครับ ตัว A 2กำลัง3คูณ3กำลัง2คูณ5ตัว B นะครับถ้าเราใช้ หาร โดยที่เราไม่คูณตัวเลขนะครับเราตัวหน้าคือตัวนี้ ตัวหลังครูใช้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ไหมครับ เราทำไงดีครูบอกว่างั้นตัวที่หารได้เยอะที่สุดก็คือ2กำลัง2ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็จะเหลือแค่2ตัวหนึ่ง แล้วก็3กำลัง2แล้วก็เหลือ5ตัวนี้2ไม่มีแล้วถูกไหมครับ2หมดแล้วเป็น3เลย3กำลัง3กับ7ต่อไปครูก็ใช้แม่3ต่อถูกไหมครับ3กำลัง2ก็เหลือ3ตัวหนึ่งกับ7ถูกไหม ขีดเส้นใต้ ถูกไหมครับ ดูซิว่าได้ตรงกันไหม ตัวนี้ ขอรมอคือ4คูณ9ได้36เห็นไหมครับว่ามันตรงกัน ถูกไหม แล้วถ้าหาคอรนอ ก็จะได้ตรงกันอยู่ดีนะครับ ซึ่งจากวิธีนี้ครูก็เลยสรุปออกมาว่า ครูก็เลยสรุปออกมาได้เป็นสูตรดังนี้ครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนักเรียนจะหา หรม ครนนะครับ แบบ เลข ยกกำลัง นะครับหรมครนแบบเลขยกกำลังนะครับ นักเรียน ให้จำให้ได้ว่าหรม ให้ตอบกำลังน้อย ส่วนครน ให้ตอบ กำลังมาก นะครับ เราลองดูจำหลักง่ายๆหรมกำลังน้อยครนกำลังมากนะครับเราลองดูลองย้อนมาดูโจทย์ข้อเดิมนะครับ โจทย์บอกว่า a เท่ากับ2กำลัง3 3กำลัง2คูณ5 b คือ2กำลัง2 3กำลัง3คูณ7ดูนะครับถ้าเป็นครูทำ ครูบอกเลยง่ายมากถ้าเป็นหรม หรมเท่ากับ ตัวบน2กำลัง3ตัวล่าง2กำลัง2ตัวไหนน้อยครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้ถูกไหมครับครูก็เอาตัวน้อยมาใส่2กำลัง2ต่อมาครับ 3กำลัง2กับ3กำลัง3ตัวไหนน้อยครับ ก็ต้องเป็น3กำลัง2ต่อมาครับบางคนบอกอ้าวครู5กับ7มันมีไม่เหมือนกันนักเรียนสามารถสร้างได้ครับสามารถสร้างได้ด้วยการเขียนตัวนั้นแล้วยกกำลัง0เพราะตัวเลขอะไรก็ตามยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เขียน5กำลัง0ไว้แบบนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นครูถาม5กำลังไม่มีก็คือกำลัง1นะครับอ่ะ5กำลัง1กับ5กำลัง0ใครน้อยกว่ากันก็ต้องเป็น5กำลัง0ถูกไหม7กำลัง0กับ7กำลัง1ใครน้อยกว่ากันก็ต้องเป็น7กำลัง0เพราะฉะนั้นหรมที่ได้ก็คือ4คูณ9คูณ1คูณ1ก็ได้เท่าไหร่ครับ4 9 36เห็นไหมครับ ว่าคำตอบมันเท่ากัน อ่ะทีนี้ลองดูหรมบ้างหรม โทษทีครับคอรนอดูคอรนอบ้าง คอรนอให้เอาตัวมากครับอ่ะ ลองดูที่คอรนอนะ2กำลัง3กับ2กำลัง2ก็ได้เป็น2กำลัง3ถูกไหมครับตัวนี้2กำลัง3กำลัง2กับ3กำลัง3ก็ได้เป็น3กำลัง3 5กำลัง1กับ5กำลัง0ก็ได้5กำลัง1และ7กำลัง1กับ7กำลัง0ก็ได้เป็น7กำลัง1นะครับอ่ะลองดูซิว่าคำตอบได้เท่ากันไหม8คูณ27คูณ5คูณ7นะครับ อ่ะ ก็คูณกันนะ8 5 40ก่อนนะ ตัวนี้7 7 4 9ทด4นะครับ14 189นะครับ คูณออกมา ก็จะได้เป็น7560นะครับซึ่งคำตอบตรงกันเป๊ะเลยนะครับ อ่ะนี่อย่าลืมนะอย่าลืมสูตรนะครับนี่นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นหรมครนแบบยกกำลังนะครับหรมให้ตอบกำลังน้อยครนให้ตอบกำลังมากอ่ะงั้นเรากลับมาดูที่โจทย์ข้อ4ของเรานะครับ โจทย์ข้อ4ของเราเป็นโจทย์นี้ เราก็ลองดูครับเขาให้หาครนนะครับครนก็คือให้ตอบเป็นกำลังมากถูกไหมอ่ะครูก็ตอบเลย ครน เท่ากับนะครับนี่2กำลัง5กับ2กำลัง4ก็ต้องตอบตัวมากคือ2กำลัง5 3กำลัง4กับ3กำลัง6ก็ตอบ3กำลัง6 5กำลัง7กับ5กำลัง2ก็ต้องตอบ5กำลัง7ถูกไหมครับ7ไม่มีแล้วถูกไหมตัวนี้7กำลัง1ตัวนี้7กำลัง0ต้องตอบอะไร7กำลัง1ถูกไหมครับ11ตัวนี้11กำลัง1ตัวนี้11กำลัง0ก็ต้องตอบ11กำลัง1นี่แหละครับคอรนอเห็นไหมครับ ไม่ยากเลย นะครับ ก็ สำหรับ คลิปที่1ก็ใน ข้อสอบตะลุยโจทย์นะครับ เตรียมสอบเข้าม.1 นะครับสำหรับคลิปที่ 1 ก็ครูก็จะขอเบรกไว้ที่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ ติดตามต่อในคลิปที่ 2 นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับและการติดตามเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ พบกันในคลิปที่ 2 ครับ